เอาละครับเดี๋ยววันนี้มารีวิวนะครับนักธนูอาชีพโนหนึ่งนะครับว่าเล่นยังไงนะครับตั้งแต่ต้นเกมแล้วก็หลักๆจะเป็นหลังเวลสี่สิบห้านะครับว่าเล่นยังไงนะครับไม่ว่าจะการจัด skill นะครับจัด status นะครับใส่อุปกรณ์นะครับรวมถึงเทคนิคหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวนี้มาแนะนำในคลิปเลยนะครับก่อนที่ไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับไปครับ
เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมนะฮะ <laughs> นะครับอาเล้งขอแนะนำนี่เลยครับร้าน เอ ซี เค Game Top Up Center นะครับร้านเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกบวกเลยนะนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact นะครับ อาร์ วี พับจี หรือว่า อาร์ โอ เอ็กซ์ รวมถึงเกมใหม่ๆที่เพื่อนๆกำลังจะเล่นเนาะนะครับก็มีเกือบทุกเกมเลยสามารถทักไปที่แฟนเพจของทาง เอ ซี เค Game Top Up Center ได้เลยนะฮะแล้วก็ฝากบอกด้วยว่ามาจากอาเล้ง GiMiNG นะครับ
นะครับวันนี้ขอแนะนำนะครับโปรแกรม LagoFast นะครับโปรแกรมที่ช่วยทำให้เรามุด วี พี เอ็น ไปเล่นเกมต่างประเทศได้รวมถึงบางเกมนะครับสามารถลดค่า lag ค่า ping นะครับทำให้เราเล่นเกมออนไลน์ได้ลื่นขึ้นนะครับแล้วก็บางเกมนะครับจะมีในเรื่องของแปลภาษาไทยให้ด้วยนะครับโดยเฉพาะพวกที่เกมที่ไม่มีภาษาไทยนะครับตัว LagoFast ทำไว้ให้นะครับก็มาใช้บริการกันได้นะครับก็ลิงก์อยู่ใต้ description พร้อมกับส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไปจัดกันได้นะครับครับผม สวัสดีครับพบผมอเล้งติดเกมนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับว่าธนูอาชีพโนหนึ่งนะครับหลังเวลสี่สิบห้าเล่นยังไงเนาะนะครับก็ข้ามมาเลยนะข้ามมาสี่สิบห้าเลยนะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำช่วงช่วงต้นเกมด้วยนะครับโอเคนะครับหลักๆนะครับวันนี้ที่เราจะพูดนะครับก็จะพูดในเรื่องของนะครับอ่าประมาณสี่เรื่องนะครับหนึ่งนะครับ status อัพอะไรนะครับสองนะครับ mastery นะครับอ่านะครับเรื่องของอาวุธแล้วก็อุปกรณ์ป้องกันควรใส่ไหนนะครับแล้วก็ต่อมาในเรื่องของ skill นะครับอัพยังไงทั้งต้นเกมแล้วก็หลังจากเวลสี่สิบห้าด้วยนะครับบอกเลยว่าไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นเรื่องของทักษะนะครับหรือว่าตัวสมุดอาชีพเนี่ยหรือว่าหกสิบคลาสควรเลือกอะไรดีนะครับในการเล่นเนาะนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกับเรื่องแรกเลยดีกว่าครับเรื่องที่ง่ายๆที่สุดเลยนะครับว่า status อัพอะไรเป็นหลักเนาะนะครับก็แนะนำเลยนะครับสำหรับธนูนะฮะผมแนะนำเป็น strength เลยนะครับเพราะว่า strength เนี่ยได้ทั้งตีไกลแล้วก็ critical นะครับเพราะว่าธนูเนี่ย พวกสายโจมตีทั้งหลายอ่ะถ้าเล่นตีตีติดคีย์นะครับมันจะช่วยในการเก็บเวลนะครับอ่ะแล้วก็นะครับเกมนี้มันจะอัพตันตอนอัพ stat สามสิบเนาะนะครับ stat หนึ่งสามารถอัพได้แค่ถึงสามสิบนะครับแล้วก็ต่อมาอัพอะไรดีนะครับถ้าผมแนะนำผมขอแนะนำเป็น Dex นะครับเพราะอะไรนะครับเพราะ Dex เนี่ยมันได้ค่าแม่นนะครับสองได้ทะลวงป้องกันนะครับทะลวงป้องกันเนี่ยเปรียบผมคิดว่ามอนคนนะครับทุกคนมีป้องกันอยู่แล้วนะครับผมก็เลยเอานี้เนาะนะครับกับอีกอันนึงนะครับอันนี้ผมไม่ค่อยได้เลือกเพราะว่าผมเน้นตีมอนที่ ระยะไกลนะครับมอนตายไวอะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยโดนก็เลยไม่ได้เอาเนาะแล้วก็ไอตัวไม่คิดทนทานเนี่ยผมคิดว่ามันเป็น damage สุดท้ายนะครับผมกลัวว่าบางบางตัวอาจจะไม่ได้เยอะมากนะประมาณนั้นเออต้านทานต้านทานเนาะลด damage สุดท้ายนะครับประมาณนี้นะครับแนะนำเป็น strength กับ dex นะครับโอเคต่อมาเรื่องที่สองนะครับเรื่องของ mastery นะครับอาวุธและป้องกันนะครับหลักๆเดี๋ยวจะพูดป้องกันเป็นเยอะๆหน่อยเนาะแต่ป้องกันเออแต่อาวุธเนี่ยนะครับอ่าเพื่ออธิบายความเข้าใจนิดนึงนะครับก็เวลาเราเก็บเลเวลนะครับของธนูเราจะได้ค่าโจมตีระยะไกลแล้วก็ค่าแม่นเนาะนะครับเวลาเรา level level up นะฮะอาจจะช้าลงหน่อยครับโอเคแล้วก็นะครับในการเก็บ อี เอ็กซ์ พี ก็คือเมื่อโจมตีมอนโดนแล้วก็เพิ่มอ่าเงื่อนไขเนาะในการเก็บเลเวลเพิ่มเติมนะครับก็เมื่อโจมตีมอนโดนนะครับเมื่อกำจัดมอนได้นะครับแล้วก็ที่พิเศษก็คือนะครับเมื่อโจมตีโด critical โดนนะครับหรือว่าโจมตีติดคินั่นเองนะครับเนาะถ้าเป็นไปได้นะครับพวกตัว damage ส่วนมากจะมีอันนี้เนาะนะครับแนะนำว่าเล่นสายคินะครับมันจะเก็บเวลเร็วนะโอเคนะครับอ่ะต่อมานะครับหลักๆเลยที่คนแบบสงสัยแล้วก็แบบ เอ่ออาจจะหลายๆคนอาจจะเล่นไม่เหมือนกันนะนะครับถามว่า ชุดเซตนะครับ mastery ป้องกันของธนูควรเล่นอะไรนะครับก็สำหรับผลแล้วนะครับถ้า main หลักเลยนะครับแนะนำเลยเป็นหนังสัตว์เนาะนะครับประมาณนี้นะครับก็หลักๆจะเอาเนี้ย stat เนี้ยนะครับแต่ว่า เซตอื่นเราควรเล่นไหมนะครับก็ถ้าเป็นไปได้นะครับผมอาจจะเล่นบางครั้งนะครับก็อย่างเช่นเนี่ยโลหะหนึ่งนะครับอ่าผ้าหนึ่งอะไรเงี้ยคือ stat แรกอะ stat ใส่ชิ้นเดียวนะครับมันจะเป็น stat ที่พิเศษหน่อยเพราะว่ามันจะได้เยอะนะครับเนี่ยประมาณเนี้ยมันจะเป็นประมาณหนึ่งส่วนสามของ stat รวมทั้งหมดนะครับเออก็ถือว่าดีนะครับก็ลองสลับสับเปลี่ยนดูนะครับอาจช่วงต้นเกมเนี่ย mana ไม่ค่อยพอเพราะว่าธนูเป็นอาชีพที่ช่วงต้นเกมเนี่ยใช้แต่ skill นะครับเนาะแต่พอมาหลัง สี่ห้า จะใช้ตีธรรมดาเนาะก็อาจจะเล่นผ้ามาแป๊บมานิดนึงนะครับเอา stat ห้าอะไรเงี้ยฟื้นฟู เอ็ม พี เยอะๆนะครับก็ได้นะครับแต่หลักๆ main หลักจะเป็นนะครับเซตหนังเนาะนะครับเซตในในอนาคตนะครับที่ผมเล็งไว้ว่าจะใส่ก็คือจะใส่หนังสามนะครับเปลี่ยนแล้วนะนะครับหนังสามแล้วก็โลหะนะครับสองเนาะนะครับเปลี่ยนจากทีแรกที่เป็นหนังสามแล้วก็ผ้าหนึ่งโลหะหนึ่งเพราะอะไรเดี๋ยวบอกนะครับเพราะว่า จี เอ็ม เนี่ยนะครับเขา nerf ไปนะครับเมื่อก่อนเนี่ยใส่ชิ้นเดียวก็เก็บ อี เอ็กซ์ พี ของชุดได้แล้วนะครับแต่ตอนนี้ไม่ได้ต้องสองชิ้นขึ้นไปผมก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นเซตสาม สองนะครับแล้วทำไมถึงเลือกเป็นหนังแล้วก็โลหะนะครับอ่ะหนังเนี่ยเรารู้อยู่แล้วเพราะ main หลักเราคีนะครับอ่าแต่สองเนี่ยนะครับโลหะเนี่ย stat ที่ได้เนี่ยก็ดีเหมือนกันนะครับหนึ่งเลยได้แม่นนะครับสองทะลวงป้องกันสาม damage พื้นฐานซึ่งเป็น stat ที่เกี่ยวกับ damage สามส่วนเลยทีเดียวนะครับก็เราตีแม่นตีโดนก็มันก็ ไม่ตีติดมิดอะ damage ก็ไม่หายเนาะอันนี้ก็เรื่องหนึ่งนะครับเนาะก็ประมาณนี้ผมก็กะว่าจะเอาโลหะสอง หนังหนังสามเนาะนะครับประมาณนี้สำหรับ preset นะครับส่วนเรื่องของการเก็บเลเวลเก็บยังไงนะครับผมทำคลิปไว้ให้แล้วไปดูกันได้นะครับประมาณนี้เนาะโอเคอันนี้คือเรื่องของ mastery นะครับต่อมาเรื่องของคุณสมบัตินะครับหรือว่า skill นั่นเองนะครับว่าอัพยังไงแล้วเล่นสายไหนนะครับถ้าให้แนะนำนะครับในช่วงต้นเกมนะครับเนาะก็ก่อนเวลสี่สิบห้านะครับแนะนำวิธีการเล่นก็คือเล่นสาย skill แล้วก็สายรีมานานิดนึงนะครับแต่ในการอัพนะครับมีวิธีการเลือกสองอย่างก็คือหนึ่งนะครับนะครับดูที่ damage สุดท้ายนะครับว่าอันไหนมัน damage เยอะสุดก็เล่นสายนั้นนะครับง่ายๆคือเมื่อก่อนถ้าเป็นไต้หวันเนี่ยเราจะเล่นสาย buff ครับแต่ว่าสาย buff ตอนเนี้ย เออโดน nerf นะครับ จี เอ็ม nerf ไปเยอะมากนะครับ buff จากสิบวิเหลือสามวินะครับก็ไม่แนะนำแนะนำให้เล่นตัว damage ไปเลยนะครับ damage เนี่ยดูตรงเปอร์เซ็นต์นะครับประมาณนี้เนาะเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยช่วงแรกมันจะเล่นสาย skill นะครับก่อนเวลสี่ห้าเนาะก็ลองดูเลยนะครับก็ท่านี้ผมก็อัพ เดี๋ยว อ่ะลองดูนะครับเวลสี่ห้าก่อนเวลสี่ห้าง่ายๆเนาะนะครับลองดู damage สุดท้ายเลยนะครับเออประมาณนี้นะฮะแล้วก็ทีนี้นะครับหลักสำคัญที่เราจะโฟกัสก็คือหลังเวลสี่ห้านะครับอันเนี้ย มันจะมีเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยครับเนาะเพราะว่าเราจะได้ skill ตัวนี้มานะครับนี่นะครับเป็น skill buff นะครับอ่าแบบว่า buff แบบต่อเนื่องอ่ะตลอดเวลาแต่ตอนนี้ยาหมดนะฮะจะตาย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  ยาหมด เสีย stat ไปเนี่ยนะครับ เออโอเคคือชีพนะฮะ อันนี้ลงชั้นสามครับเออโหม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  ซี พี มานะครับ ซี พี ตอนนี้ผม ตอนนี้อ่า ซื้อก่อน โอ้โหทองก็ไม่มีนะครับเออ ซี พี ตอนนี้ผมอยู่ที่ นะครับเท่าไหร่ นะครับสองนี่ครับสองเอ่อสามสองห้านะครับสามสองห้านะสามเอ่อประมาณนั้นนะครับโอเคยิงอันนี้รอแล้วกันนะครับอ่ะมาต่อ โทษทีฮะขัดจังหวะเขาเรียกว่าพัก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 ช่วงพักช่วงนะครับพักช่วงตายแป๊บนึง <laughs> นะฮะอันนี้มอนเวลโหดปรับเลือดหน่อยนะครับเดี๋ยวแตก โอเค นะครับอ่ะมาต่อนะครับเรื่องของคุณสมบัตินะครับก็ ก่อนเวลสี่ห้าก็เล่นสาย skill ไปนะครับอันไหน skill แรงสุดก็อาจใช้นั้นพอเวลสี่ห้าเราจะได้ skill ตัวนี้มาครับนี่เนาะ skill นี้นะครับเราจะได้ตอน เวลสี่ห้าเราจะไปซื้อ เอ็น พี ซี ล้านห้าได้นะครับเนาะแล้วเราก็มาใช้นะครับซึ่ง skill นี้ข้อดีก็คือมันเป็น buff แบบต่อเนื่องนะครับ ถามว่าอัพสายไหนนะครับแนะนำอัพสายนี้เนาะก็มันจะ buff นะครับเพิ่ม speed นะฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่ามันจะลดระยะในการยิงสองเมตรนะครับลดระยะการยิงสองเมตรนะครับระยะก็จะเหลือประมาณนักเวทกับหน้าไม้อะไรประมาณนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับเราก็เลือกในจุดมอนที่เราฟาร์มมอนเกิดทันนะครับเนาะแต่ว่า stat ตรงเนี้ย เยอะมากๆนะครับ speed ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าข้อเสียก็คือมันกิน เอ็ม พี เยอะมากนะครับมันจะกินทุกหนึ่งวิจะกิน สิบห้า เอ็ม พี เนาะนะครับซึ่งปัจจุบันผมก็เพียงพอในการใช้งานฟาร์มได้ทั้งคืนเหมือนกันแต่ว่าต้องปิด skill ทุก skill เลยยกเว้น skill buff อันนี้อีกอันหนึ่งนะครับเราจะใช้ คือพอเวลสี่ห้าเราได้ skill นี้เราจะใช้อยู่แค่สอง skill ครับก็คือ skill ที่เราได้สี่ห้ากับ skill นี้ครับเออลองยิงนะครับหรือว่า skill โจมตีแล้วมัน buff นะครับซึ่ง skill นี้จะ buff นะครับให้เราทั้งหมด เก้าสิบ วินะครับแต่จะ cooldown หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ถือว่านานอยู่พอสมควรนะครับซึ่งนี้จะได้แม่นได้ damage critical แล้วก็ damage cri นะครับแนะนำเล่นอันนี้เนาะนะครับส่วนอีกอันนึง อีกอันนึงก็อันนี้เป็นระยะนะครับ อ่าแม่นแม่นเราไม่ได้ซีเรียสมากนะครับเราอยากได้ cri นะครับอันนี้เนาะซึ่งมันบวก cri ร้อยหนึ่งนะครับ คือเยอะมากนะครับใช้คู่แค่สองอย่างนะครับแล้ววิธีการอัพก็อันนี้เราก็อัพสุดเนาะอันนี้เราก็อัพสุดเนาะนะครับที่เหลือที่เหลือนะครับไปลงพวก skill อื่นๆเนี่ยเราเน้นเอา passive นะครับอย่างอันแรกผมจะเอา damage เนาะ damage ห้าเพราะผมรู้สึกว่า cri ห้ามันน้อยไปนะครับเออผมก็เลยเอา damage นะแล้วก็อันที่สองนะครับผมจะเอา cri นะครับนี่เพราะว่าเราเน้นตี cri แหละนะครับแล้วก็อันที่อันนี้เนาะ skill เอ่อฝนลูกธนูนะครับเราก็เอา cri ยี่สิบนะครับประมาณนี้เลยทีเนี้ย อันนี้ผมเล่นประมาณนี้เนาะเราจะเอา passive เอานะครับหรือว่า stat พื้นฐานนะครับ skill เราไม่ได้ใช้ใช้แค่นี้เลยนะครับเนาะหรือว่าถ้าใครจะไปเล่นใส่ชุด mana แล้วก็ยัดเล่น skill ก็ได้นะครับแต่ผมลองแล้ว mana มันก็ไม่พออยู่ดีนะครับ <laughs> ก็เลยเล่นสายนี้นะครับอันนี้คือเรื่องของ skill นะครับต่อมาเรื่องของทักษะนะครับหรือว่าหกสิบคลาสเราควรเล่นอะไรดีนะครับถ้าตั้งแต่ต้นเกมมาเลยนะฮะ นะฮะเราก็เลือกนักผจญภัยสำรวจนักธนูอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะเพราะว่าที่ที่บอกสามนี้ก่อนคือมันจะปลดล็อกเรื่อยๆเนาะนะครับก่อนเวลสี่ห้าก็ก็ขยับมาเรื่อยๆแต่สุดท้ายปลายทางนะครับผมแนะนำอยู่สองสายนะครับอ่ะสายแรกเลยคือสายที่ผมใช้อยู่นะครับก็คือนี่เลยนักธนูเนาะนะครับก็อันนี้นะครับเซตนี้มันต้องไปหาไอตัวสีเหลืองเนี่ยมานะครับถ้าจำไม่ผิดผ่านหอคอย หรือเอ้ยอัพเหมือนจะอัพตัว ตัว ไอ โบราณอะโบราณอะนะครับผนึกโบราณสีเขียวอะนะครับอัพถึงเวลสิบหรือยี่สิบนี่แหละเราจะได้นะครับเนาะอันนี้เนาะสายนี้ก็คือดีตรงที่ว่ามันจะเพิ่ม attack speed ครับเนาะสูงสุดเนี่ย ถ้าอัพไปสุดนะครับมันจะได้อยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลย attack speed นะครับแต่วิธีการใช้งานก็คือยิ่งเราเลือดน้อยมันถึงจะได้ buff เต็มเนาะเนาะทุกทุก สองเปอร์เซ็นต์ ที่เลือดเราหายไปนะครับมันจะบวกให้ ศูนย์จุดสี่ นะครับสูงสุดถ้าผมอัพไปถึงเลเวลสามก็จะได้ สิบหก แต่ตอนนี้ผมได้อยู่ประมาณ speed อยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะวิธีการก็คือเราต้องปรับเลือดนะครับนี่ยังปรับเลือดอยู่อยู่เหลือประมาณถ้าเอา speed เต็มอ่ะต้องเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันถึงจะได้ speed เต็ม สิบสอง แต้มอ่ะเนาะนะครับก็คือยิ่งเราเลือดเหลือน้อยหรือว่าเราปรับเลือดฮิวน้อยก็คือยิ่งตีเร็วนะครับเนาะแล้วก็ปลายทางนะครับมันจะได้ในส่วนของเอ่ ในส่วนของดูดเลือดนะครับ ก็เมื่อเราเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะดูดเลือดนะครับ แต่ว่ามันจะดูดแค่ สิบ วินะ แล้วก็ cooldown หนึ่งนาทีนะครับ ก็ ดูดเลือดตาม damage นะครับ ทุก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ้ย damage สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะนะครับ ก็สมมติผมตีพันหนึ่งก็ดูดร้อยหนึ่งนะครับ ประมาณนั้น สิบ วิก็ตีประมาณ สิบ ครั้งนะครับ ก็พันหนึ่งก็ก็ได้อยู่นะครับ หนึ่งนาทีก็โอเคอยู่นะครับ เนาะ แล้วก็ stat อื่นๆก็ได้เป็นพวก speed นะครับ damage พื้นฐาน damage พื้นฐานเนาะ แล้วก็เป็นพวกอ่าป้องกัน อันนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร แต่ว่าดีตรง damage พื้นฐานนะครับ ก็เล่นสายนี้ก็ได้นะครับ เน้น speed เนาะ กับอีกสายหนึ่งนะครับ อีกสายหนึ่งก็คือตัว Shadow Blade นะครับ อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ อ่ะ หลักๆเลยก็นะครับ เมื่อเราโจมตี Critical เราจะได้ buff นะครับ เนาะ ได้ buff ตัว cri ห้าสิบ นะครับ damage Critical สิบ แล้วก็ความเร็วโจมตี สิบ เนาะ แต่ว่าอันนี้จะอยู่แค่ ห้า วินะครับ แล้วก็ skill นี้มี cooldown สิบห้า วินะครับ ก็อันนี้ก็ดีเหมือนกันถือว่าโอเคนะนะครับ ก็ ระยะในการต่อสู้ก็หนึ่งในสามเนาะ ในช่วงหนึ่งในสามเราก็โจมตี cri เอ้ยเราก็ได้ buff นะครับ แล้วก็มันดีตรง stat พื้นฐานด้วยนะครับ อันนี้โจมตีเร็ว หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage พื้นฐาน สี่ห้า นะครับ ได้ cri นะครับ ห้าห้า cri นี่อีก ห้าสิบ นะครับ เยอะมากนะ นะครับ ร้อยหนึ่งอ่ะ แล้วก็ได้ damage ทั้งหมด damage critical แล้วก็แม่นยำอีก อันนี้โคตรดี ได้ใช้ทุก stat นะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ หาได้ก็เล่นอันนี้ก็ดี แต่ผมยังหาไม่ได้นะครับ ยังปลดล็อก skill ไม่ได้ แล้วก็ผมเล่นสายนี้ไปแล้ว ซึ่งมันต้องเก็บใหม่หมดเลยอะนะครับ <laughs> ผมก็เลยเล่นอันนี้ยาวนะครับ ถ้าเป็นไปได้ใครเปิดอันนี้ได้ก็ใช้นี้ไปเลยนะครับ อันนี้ดีเหมือนกัน ส่วน เอ่อ passive สุดท้ายผมมองว่าก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ <laughs> นะครับ แต่ว่า stat ไอ้ที่ก่อนหน้าน่าจะอันเนี้ยคือดีมากนะครับ ก็ลองดูสองสายนี้นะครับ ใช้ได้เลือกเอาเลยนะครับ ประมาณนี้อันนี้เรื่องของทักษะนะครับ ก็ทั้งหมดโดยรวมก็ประมาณนี้นะ ต่อมาเรื่องของการฟาร์มนะครับ เราก็เลือกฟาร์มในจุดที่เราจบมอนไวก็ดียืนได้เนาะนะครับ ถ้าใน map เนี่ยบางทีเราก็พยายามยืนริมๆอะไรเงี้ยเนาะ ขอบๆเนาะนะครับ เพราะว่าเรามีระยะในการยิงนะครับ เดี๋ยวเรายิงมอนไปมอนมันไม่ถึงเรามอนก็ตายก่อนหรือว่าเราก็โดน damage น้อยนะครับ ก็เลือกฟาร์มกันได้เนาะนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ยอดนิยมในเซิร์ฟซีของเราเนาะนะครับ เออ แต่ว่าพวกนักเวทก็ตามตามมาแล้ว <laughs> นะฮะคือ ธนูเป็นอาชีพที่เก่งต้นเกมนะครับ เพราะว่า เราเน้นแบบตีทีละตัวไงนะฮะ เดี๋ยวหลังๆเนี่ยมันจะเริ่มเป็นเกี่ยวกับการฟาร์มแล้วซะส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งนักเวทผมว่าเดี๋ยวจะแซงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปฟาร์มพวกมอนเป็นหมู่ๆนะครับ ก็ลองดูนะครับ ก็อาชีพนักธนูนะครับ ใครมีอะไรก็แชร์ข้อมูลแนะนำกันได้ วันนี้ที่จะมาแนะนำก็มีประมาณนี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็สามารถติดตามใน live stream มาสอบถามพูดคุยกันใต้คอมเมนต์แล้วก็ใน live stream ได้นะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน